เขาให้หย่ากับเมียอยู่
เอ้า หย่าบ่หย่าก็หย่าแหล้ว
อย่าว่าจั่งซั้น กฎหมายบ้านเขาบ่คือบ้านเราเด้อ
บ่ คันคนเคยไปเฮ็ดงานต่างประเทศน่ะ ยามหาเงินมันก็หาง่าย เข้าใจบ่
ก็แม่นอยู่
อืม โอ๊ะ เฮ็ดอยู่ไทยบ่ได้ ไปเฮ็ดต่างประเทศดอก บ่คราวเดียว เห็นบ่ซั้นเอื้อยเธอ เคยเฮ็ดงานต่างประเทศ บัดนี้เฮ็ดอยู่ไทยเฮ็ดบ่เป็นเดะบัดนี้ บ่แม่นเฮ็ดบ่เป็น มันได้เงินน้อย แล้ว แล้วเสียค่าเน็ต
อยู่ไทย
อืม
หัวหน้างานมันบ่เวิร์ก
อืม บัดนี้คิดว่า เออ ไปเฮ็ดต่างประเทศ โอ้ ไปคราวเดียวซื้อมามันก็ได้เป็นแสนแล้ว มัน มันก็คิดแบบนั้น บัดนี้เดี๋ยวเขา เดี๋ยว เดี๋ยวเธอก็ได้ไปเฮ็ดงานลองเบิ่ง คันบ่เชื่ออ้าย เดี๋ยวเอื้อยเธอก็พาไป
บ่ไป
คนเราคันมันบ่มีทางเลือกมันก็ต้องไปคือเก่าล่ะ
มีทางเลือกหยัง
เก็บเอาแหล้ว เก็บเอา ซามอ้ายยังเฮ็ดงานได้ เก็บไว้ จัก อั่น จักบ้านเช่ามันสิเป็นแม่งจั่งใด อ้ายก็ยังบ่รู้ สงสัยสิได้ขอบารมีเฮียตั้มแหล้วช่วย คันเรื่องบ้านเรื่องค่าเช่า เลาไปซื้อบ้าน อั่น อยู่หน้าโลตัสตั่ว ปล่อย ปล่อยเช่า
รถตัดใจรถตัดใหญ่บ่
โลตัสน้อย เลาปล่อยเช่าให้เขาเจ้าเดือนละหมื่น
<laughs> เราก็ซื้อแต่อันพวกสองชั้นอันดีดีเนาะ
เลา อั่น มาเว้าให้อ้ายฟังอยู่ โอ้ย เดี๋ยวเฮียไปซื้อบ้านมาใหม่ ปล่อยเช่าให้ร้านไอ้นานาเค้กอะ เดือนละหมื่นนะ เลาก็เว้าไป